ดึงอีกแล้วครับท่าน
วายโยที่บอกอยู่ดูตอนลงน่ะคือมันพังลง
หัวมุมนั้นป่านไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้วครับลงแล้ว
ไม่ได้ครับ ย้ำหลายรอบลง
มันไปไม่ได้แล้ว
ไม่ไหว
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวสับเอง
ครับต้องแต่งเอาครับแถวแจผมก็ย้ำสองรอบไม่ยุบดินอ่อนห้าครับ
ถ้า
ครับ
มันไม่ยุบแล้วมันจะทำง่ายอยู่
ก็ผมไว้ผมย้ำ
นะครับ
น้ำไปใส่
อ๋อแมงกะชอนเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อภาคกลางเขาเรียกแมงกะชอน
ใช่
ที่นี่เรียก
อีสานก็เรียกแมงกีซ่อน
แมงอีซอนโอ้เยอะเลยนะ บอ
เดี๋ยวเสือขาวอยู่หางมันก็ได้ เอามาดึงก่อนแล้วดอกก็ดอกอ่ะ เออเอาอยู่หางอ่ะทั่ว เอาเสื้อขาวอยู่หาง
ตอนนี้คาคนานะครับไม่ได้จมนะครับ คาคนา
ต้องเอา40แรงแม่ทับมา รถแม่ทับมาครับเลยฮะ ขาดคือว่า
เอาโซ่น้อยจ้ะนะ มันฮะ มันเข้าแล้ว
ลองมึง ดูมันหน่อยมันแค่นั้นเออ มันจะกระยะกระตุก มันจะที่กระตุกมันบ่
ตอนนี้ขึ้นบนคันนะครับคาคันนะครับลงไม่ได้ นะครับ ติดท้อง
มันติดรถไม่ให้หรอก ของมัน
เลยต้องใช้การดึงอีกแล้วนะครับ
เอง มัดใจท้องนั่น มัดใจท้องเด้มัดทำไมเนี่ย มัดท้องแค่นั้นละ
มาดูกันนะครับ เชือกจะขาดหรือรถจะขึ้นครับ
เอาเด้อ มันก็ว่าถึงจะเชียเลย ถอยลงมา ยกหางขึ้นมาได้ไหม มันไหลมันถึงจังหน่อยนะ เอามันลงตัว เอาลงไปนี่แม่เห็นให้มันลงไปปั้นนี่แม่เราจะมาดึงขึ้นไม่น่ะนะ ใช่ไหม ยังมีแห้งทรงดึงขึ้นพร้อมกันไปเลย แรงรถที่นั่นนะ แล้ว50กับ49 35แรงเครื่องเขาก็ให้ติด
มา
นั่นเอานั่นมันสุกลงนะ เอามันลงก่อนนี่เราตั้งต่อโซ่เราตั้งดึงทีเดียวงั้นมีแห้งพุ่งขึ้นไปพร้อมกันน่ะ
อืม
มันลงก่อน ข้ามยิงสิงแล้วมันนี่พากันที่หายหรอก
ที่หน้ามันต้องไว้มันต้อง
เอาลงก่อน ถ้าซื้อสายมาเลยมาใส่
เอาหางไม่ใช่ไม่หางลบบ่หางหลังลบบ่
ลงลง
เฮ้ยเอาหางเถอะ
เอา
นะครับรถชนกันครับตอนนี้รถชนกัน
ทางบอกเลยบอก เดี๋ยว ลอตเตอรี่สอบตัดสิลงเลยเด็กไปเนี่ยเด็กไปเนี่ย
โอ้ยไม่มาแล้วพี่ลงแล้วปลาพุ่นแล้ว
อันนี้ไม่ได้บ้าน
ขึ้นมาเออ
เดี๋ยวแล้วพอแล้วถึงครับนั่นละ ว่าใต้ตัวแล้ว
การเออฮะ คือแห้งครับ
ว่าโอ้เจอ40แรงนี่กระโดดข้ามเลยซ้ำนี่40แรงนี่
จะหาว ค่อยเรียกขึ้นมาหมอลอย
แล้วคันนี้มันกี่แรงอ่ะ
ฮะ
กี่แรง
49
สี่ก็
50
อืม
ว่ามันรอมันยาวเด้พอรอหลังมันถึงรอเธอไป40มันเลยไปรอหลังตรงนี้รอหลังถึงเลย พอสังเกตมันแค่มันจะเทินมันเจ้าขึ้นก็ได้ค่อยขามได้
อืม
อ่อนได้มั้งครับ
นั่นน่ะมันบวมเด้อ
ผมหมดนี่แหละ
บวม
โอ้
บวมนะว่าเป็นไรเอารอดนึงทีเดียวแล้วบวมไปเลย ห้ามก็นั่นก็ถอยได้ของแง่สักวัน เดี๋ยวก่อนนั่นน่ะเราไม่ทำไปหางเลย ไม่หางก็ได้
ไปหาพวกล้อ ครับ ครับ มา
เอาลงแล้ว
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไหนหรอกเดินพร้อมกัน ไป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  โอ้
ไปแล้วครับเรียบร้อย นะครับก็ผ่านไปอีกช็อตนึงนะครับ เมื่อกี้จมวันนี้ติด
มาคนเดียวได้แต่เนาะ มาคนเดียวเขาที่ให้
มาอยู่แล้วนะผมนะ
ได้เอาผานดันขึ้นมาเป็นคันให้หน่อยเด้อ
ครับครับ
โมใดมันเก็บบ่ได้ก็คือได้เก็บเอาครับในนาลมนะมัน
มาแสดง
ครับ
ก็ได้ครับ
ครับบ้านเนี่ยบ้านให้อยู่ขั้นนะครับ แต่ถ้าบนใดเข้าปั้นบ่ได้ก็คือต้องได้แต่งเอา
ครับครับไม่เป็นไรเอา
เพราะมันหน้าล่ม
ให้สุดความสามารถแล้วกัน
ครับหน้าล่มในนี้แหละมันบ่งามอยู่แล้วครับ
ครับ
เอาหน้าไม่ล่มเพิ่นว่าโอ้ยสบายว่ะหน้าไม่ล่ม
บ่ ตอนให้นี่บ่ลบหนึ่ง
รู้ได้ไง
ไม่รู้ได้ไงกูเป็นคนมาเกี่ยว
โอ้ย
รถเกี่ยว
ก็จะดับล่มหรือไม่ลึกเท่านั้น
โอ้รถเกี่ยวกันนี่ทันได้ลมอยู่โอ้
ลมลมปะ ล่มแล้วที่ไหน
ลมลม รถเกี่ยวข่อยบ่มีลม
รถเกี่ยวกี่แรง
70 รีพัทฮะแต่งเต็ม
อ๋อ โอ้นั่นจมไม่ระวังด้วย
ตัวอ่อนนะ
ตรงนั้นน่ะ
ยกก้อนไหนขึ้นยุบเลยนะยุบยุบเลย
อ่า
ดินขาดดินมันขาด
ฮะ
ดินมันขาดเออน่ะ แต่ไหนคู่ไม่ย่อๆไว้โย่ทู่
นี่เจ้าของไร่เขาก็มาอยู่นะให้ผมมาดูแทน
ลองโอ้ปันเป็นอยู่ ปันเป็นอยู่วะ ใส่ล่ะ
สู้ดิสู้ดิครับ
ฮะ
โอเคเราขึ้นแล้วนะ
แล้วก็
สู้เลยนะ
เอาขึ้นไปแล้วก็โซ่
บอกว่าหาโมงนะ หา
เอาแล้วสิงห์ขนองนานะครับ ตอนนี้สิงห์ขนองนาขึ้นแล้ว <laughs> นะครับสิงห์ขนองนาลุยเลยครับตอนนี้ น้ำมันน้อยไปหน่อยนะครับมันก็เลย สับดินไม่สวยเท่าที่ควรนะครับน้ำมันน้อยมันต้องมีน้ำมาเพิ่มมากขึ้น เห็นคนขับรถเขาบอกนะครับผมก็ไม่เป็นหรอกนะครับ ก็ว่าตามเขาบอกนะครับ โอ้โหลูกพี่ท่านใส่เกียร์ทีทั้งคลื่นเลยเจ้าของรถจะร้องไห้ไหมเนี่ย เจ้าของรถจะร้องไห้ไหมเนี่ยใส่เกียร์ทีทั้งคลื่น
หน่อยหน่อย หันหลังเอา หันแล้วเนี่ยมันเรียงก่อน ห่างหลังลงนะห่างหลังลงนะห่างหลังลงผู้เดียวนะห่างนะ
ไปนะขอไปแล้ว
พอเข้าไปให้ล้ม
เดี๋ยวจมอีกเดี๋ยวจมอีก
ไปล้มนะวะ โอ้ เดี๋ยว
<laughs> เจ้าของรถยกมือแล้วยอมหยุด <laughs> นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อพอเพียงด้วยนะครับเดี๋ยว
โอ้ยอยู่จริง
ใกล้ๆเสร็จจะถ่ายให้ดูคลิปนะครับผม
ไหนมีแล้วมาดูเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ